อีกสิบห้านาทีเราจะขึ้นเขาชมวิวกัน ว้าวสวยใบไม้เปลี่ยนสี เขาอีกแล้วอีกห้านาทีถึงจุดหมายถึงแล้วทางผ่าน มาต้าพาร์คเหรอวิ่งออกกำลังกายจริงเหรอปั่นจักรยานลงไปนู่นแล้วไปไหน จอด รถวันนี้แล้วก็ดูวิวก่อน ว้าววิวว้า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 วเลยล่ะว้าวเลยล่ะวิวสวยสวยจริงโอ้ตรงนี้วิวสวยจริง โอ้วิวสวยตะโกน สวยมาก สวยไหมคุณโย มาก มากมากนะคุณโยเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนนะ อ่ายอดตรงนู้นใช่ไหมโอ้
ยอดสุด
ยอดสุดเลยใช่ไหมโอเค โอ้โหสวย เราเราต้องขับรถขึ้นตรงนี้ ขึ้นไปหนึ่งคัน ดูอะไรคุณโย มันฟินใช่ไหม ฟินกับวิวนี้ใช่ไหมโอ้โห ฟินสุดๆ สวยงามมาก ขับดีๆนะลูกขึ้นเขา เราขับขึ้นไปอีกหนึ่งกิโล ไปยอดสุดต้องขับขึ้นบนนู่นนะลูก
ขับลงก่อนก่อน มีเนิน
วิวฝั่งโน้น แอมหนูห้ามมองนะลูก
สวน
เสียว
สวยไม่สวนไม่ได้ของจริงตรงเนี้ย
อันนี้สวนรถสวนไม่ได้ทางแคบมาก อย่าเพิ่งมีรถลงมานะถึงแล้วถึงข้างบนแล้วจอดแถวนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวเดินขึ้นไป
แต่แต่ข้างคันนี้แล้ว
มันย่อลงมาเลยดูวิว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  ว้าวว้าวว้าววิวสวยมาก สวยมาก สามร้อยหกสิบองศา มองด้วยตาเปล่าคุณโยสวยจริงๆ มาดูอีกฝั่งก็สวย สวยสุดๆ คุณโยฝั่งนี้สวยไหม โอ้โหว้าวเลยล่ะ ว้าวเลยล่ะ ว้า สวยตะโกน สวยมาก
ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลย
<laughs> คุณ <laughs> เปลืองมาก ตรงนี้ก็คือหุบหุบเขา ตรงนู้นคือทะเล เมื่อกี้เรามาจากทะเลแถวๆตรงนู้นแหละ แต่มี่ถ่ายอะไรลูก ถ่ายวิวสวยใช่ไหม วิวสวย สวยมากๆ สามร้อยหกสิบองศา โอ้โห ตรงนี้สำหรับกระโดด กระโดดไปอะ สวยอะ ไม่กล้า เราไม่กล้าแน่นอน นี่อีกที่หนึ่งสำหรับที่กระโดดลงไป เหมือนกระโดดลงไปแล้วก็บินไปเลย สวยงามมาก สวยอะคุณโย คุณโยจะบินแล้วเหรอ บินลงไปเลยนู่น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 บินลงไปเลย ไปอีกสามคัน นู่นเราจอดอยู่ตรงนู้น แต่สามคันน่าจะมาจอดข้างบน เดี๋ยวก็ถ่ายรูป สวยไม่เบื่อใช่ไหมคุณโย ลมแรง ลมแรง
การศึกษาเอกชน
หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนท่า สวย รูปแล้วกลับบ้านกลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้านดิ เดินทางต่อ ไปต่อไปต่อ ไปเมืองเวลลิงตัน อีกสี่ชั่วโมง ว้าว ขาลงลูก ขาลงฝั่งนู้น วิวสวย วิวสัน
วิวสัน
โอ้สวย วิวสวยตลอดทาง
รวมไม่มีทางทางได้ ไม่ทำอะไรมาคือมาเองไง
อืม
ลงไปเห็นแล้วก็จอด
มีมีสมาธินะลูก ทางลงเขา
เห็นรถมา
ใช่ เขาจอด เขาจอดให้เราไปเลย ที่นี่ดีเนาะ เห็นรถลงเขาก็จอดให้ ระหว่างทางฝนตก ท้องฟ้าฉ่ำเลย ตอนนี้สี่โมงครึ่ง แดดตอนห้าโมงเย็น บนภูเขาปูนปูนปูน สวย อะไรนะ โอ้โหเสมอเมฆแล้วเราเราขึ้นเสมอเมฆแล้ว
จ้าเอ๋
ทำไมไม่โฟกัส
จ้าเอ
โอ้ย
๋
ทำไมไม่สวย สวยอะไรอย่างนี้ ว้าวว้าวว้าว สวยงาม วัววัววัวน้องวัว โอ้ยสวยไหมลูกสวยมากเนาะ ทาง
คนขับดูไม่ได้
คนขับดูไม่ได้ ห้ามดูนะคนขับ กังหันผลิตพลังไฟฟ้า ถึงที่น้องแอมขับขึ้นเขาลงเขาตลอดเวลาพ่อขับอะทางราบ
ตรง
<laughs> ทางราบทางตรงว้าวว้าวว้าว สวย วิวสวย
วิวสัน
วิวสวยไหมคุณโย
วิวสัน
ว้าววิวสวย
ขับมามีรถตามหลังมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าวมีเหตุไฟไหม้กลางทางเลยไหม้เลยไหม้บ้านเลยอ่ะไม่ไหม้บ้าน เมื่อกี้ เราขับผ่านมามีไฟไหม้บ้านอ่ะมีช่างไฟกำลังตัดไฟอยู่ยังไม่มีรถดับเพลิงมาถึงโรงแรมแล้วขณะนี้เวลาทุ่มสิบห้านาที ปัญหาก็ เราหารหัสเข้าไปโรงแรมเพราะ เขาเลิกงานกันหมดแล้วเปิด เอากุญแจ ได้รหัสมาแล้วเปิดเอากุญแจ ได้แล้วใช่ไหมสองห้องสองใบ
ตกใจ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องสี่สี่ศูนย์สี่คุณจะตกใจเครื่องซักผ้า
ว้าว ไปเอาผ้ามาซักก่อนงั้นอ่ะ
ห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่ เราไม่ไกล